สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บีม กวีขอแก้ข่าวเผยความจริงเรื่องลูกด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นอย่างมากและถือเป็นขวัญใจของเหล่าพี่ๆแฟนคลับอย่างมากซึ่งหลังจากประกาศข่าวดีไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับคุณพ่อสุดหล่อคนดังบีม กวีตันจรารักษ์ที่ล่าสุดกำลังจะได้เป็นคุณพ่อลูกสี่พระภรรยาสุดที่รักออยอติพรมีลูกอีกหนึ่งคู่อีกครั้งและตอนนี้อายุเข้าเดือนที่สี่แล้วงานนี้แฟนคลับจะมีขวัญใจเพิ่มแล้วล่ะครับพี่ทีพี่พีก็จะเป็นพี่ชายที่มีน้องๆมาคอยเล่นด้วยแล้วเรียกได้ว่าบ้านตันจรารักษ์จะครื้นเครงขึ้นอีกหลายเลเวลเลยทีเดียวทั้งบีมและออยได้พาน้องทีน้องพีมาออกรายการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งมดดำได้ยิงตรงประเด็นถามแทนแฟนคลับที่อยากรู้ว่าลูกทั้งสองของออยนั้นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงซึ่งทุกคนต่างเดากันไปในทิศทางเดียวกันว่าต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนเพราะคู่แรกเป็นผู้ชายแล้วแต่พ่อบีมและมามีออยได้เฉลยไว้ไม่ได้กำหนดเลือกแต่อย่างใดซึ่งคำตอบพ่อบีมได้บอกไว้ว่ามีลูกผู้หญิงหนึ่งคนและคำตอบคือชายหนึ่งหญิงหนึ่งนั่นเองโดยในครั้งนี้ขอแก้ข่าวซึ่งก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนเข้าใจผิดหลังมีข่าวว่าลูกคู่ที่สองนี้เป็นชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคนซึ่งล่าสุดพ่อบีมก็ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวพร้อมแก้ข่าวว่าสมาชิกใหม่ของครอบครัวตันจรารักษ์นั้นจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงทั้งคู่ซึ่งคุณพ่อบีมเองก็เตรียมพร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่โดยมีการวางแผนในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกผู้หญิงในครั้งนี้และคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ